ยังคงภาพนางเอกหน้าเด็กเหมือนโกงอายุได้นะ ตอนนี้ยังหน้าเด็กกว่าคุณกันดาอีกนะคะ
อันนี้ฉันยอมรับอันนี้เลยค่ะ
ในวัย 40 กว่ากะรัตค่ะ คุณแม่ลูกหนึ่งยังสวยไม่เปลี่ยนนะคะ นอกจากดูแลตัวเองดียังได้เปรียบ เพราะว่าเขามีธุรกิจความงามเป็นของตัวเอง
อื
คุณกันดาก็แค่มีบ้างก็สวยแล้วนะ
มค่ะ
จึงไม่แปลกค่ะที่ทิ้งห่างวงการไปทำธุรกิจมานานถึง 6 ปี แต่กลับมาวันนี้คุณแอน สิเรียมก็ยังมีพื้นที่ในวงการบันเทิงนะคะ เอากลับไปดูภาพวันวานกันซะหน่อยค่ะ เธอก็มาพร้อมกับแฟชั่นผมดัดแก้มป่องในตาหวานนะเป็น
เหมือนเดิม
น่ารักเหมือนเดิม เป็นนางเอกหน้าฝรั่งคนแรกๆของวงการบันเทิงไทยค่ะทำให้คุณแอน สิเรียมแจ้งเกิดตั้งแต่อายุเพียง 16 ปี ตอนนั้นคุณทำอะไร
ค่ะ ดิฉันยังไม่เกิดนะคะ
กระโดดหนังยางนะคะ ก็ได้ผู้กำกับคนเก่งคุณไพโรจน์สังวริบุตรค่ะ จับคู่กับพระเอกลูกครึ่งด้วยกันคุณบิลลี่โอแกนนั่นเองนะคะ สร้างปรากฏการณ์รักซึมลึกภาพยนตร์ยอดฮิตเมื่อ 29 ปีก่อนเรื่องนี้ล่ะค่ะ
ผมจะได้ทำเพลงอย่างที่ผมต้องการ
ค่ะ
จนต้องแสดงคู่กันอย่างต่อเนื่องมาอีก 7 เรื่องเลยทีเดียวนะคะ แม้รักจากแรงเชียร์จะไม่ happy ending เหมือนในหนัง แต่เส้นทางบันเทิงของคุณแอนยังไปต่อค่ะ มีบทบาทใหม่ๆอยู่เสมอ และครั้งนี้เธอก็ภูมิใจมาก ได้รับเลือกเป็นดาวดวงที่ 167 มาประทับฝ่ามือบนลานดาราหอภาพยนตร์ศรีศาลายา มีลูกสาวและแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าย้อนไปก็เหมือนเราก็เหมือนแบบเด็กสาวกะโปโลคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนอะที่ยังไม่รู้อะไรในชีวิตเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าต้องมาทำงานบางทีเราก็แสดงออกไม่ถูกไม่รู้ว่าเราจะวางตัวยังไงเราจะคุยกับคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจากวันนั้นที่เป็นวันแรกที่ได้ก้าวเข้ามาทำงานก็ทำให้เราค่อยๆที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
บทบาทนี้ล่ะค่ะแม่มาดีที่ดูเจ้าเสน่ห์ดื้อด้วยนะคุณกันดาดื้อแบบหน้าซื่อตาใสนะคะทำให้นางเอกหน้าลูกครึ่งคนนี้เอาใจผู้ชมไปทั้งประเทศเลยค่ะเป็นทวีภพเวอร์ชั่นแรกที่คุณแอน
ค่ะ อืม
สิเรียมสร้างภาพจำคุณเชื่อไหมจนวันนี้ยังมีคนเข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube และทำให้นางเอกที่เล่นเรื่องนี้ต้องประหม่าได้อย่างคุณแพนเค้กเคยโดนเปรียบเทียบมาแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
คือความน่ารักสดใสค่ะก็ทำให้ผู้ชมทั้งบ้านทั้งเมืองหลงรักเธอนะคะอีกบทหนึ่งก็คือตันหยงจากละครพรพรหมอลเวงคุณเคยดูไหมผู้ใหญ่เป็นเด็กเด็กเป็นผู้ใหญ่สลับร่างกัน
ค่ะ อ่าคุ้น
เนี่ยเล่นยากมากเลยนะคะซึ่งคุณสิเรียมเนี่ยก็สร้างฐานความนิยมเอาไว้อย่างยาวนานค่ะ
ค่ะ
การวางตัวยังเป็นสิ่งสำคัญที่แฟนคลับเขายืนยันเลยนะคะว่านางเอกคนนี้แหละไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ
จริงๆตัวจริงๆพี่แอนจะเป็นคนตลกตลกโดยตัวเองพูดอะไรออกมาแล้วเขาก็จะขำของเขาเยอะอะไรเงี้ยจะพูดอะไรนิดนึงเขาก็จะตลกแล้วก็เป็นคน entertain เป็นนางเอกที่แบบ ใส่ใจคนรอบข้างเวลาเห็นใครแบบไม่โอเคเขาก็จะแบบรู้แหละว่าเขาก็จะแบบจะถามจะแบบเป็นอะไรไหมอะไรเงี้ยชอบ นิสัยส่วนตัวพี่แอนจะสอนตลอด คือเจอตั้งแต่แบบยังใส่ชุดนักเรียนพี่แอนก็จะสอนเรื่องชีวิตการใช้ชีวิตการเข้ากับคนการอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆแล้วอันมองว่าไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือพระเอกทุกคนก็มีความเป็น unique มีความเป็น character ของตัวเองอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ว่าเราจะ คือเหมือนแบบว่าคน ถ้าเป็นนักมวยชกที่จะเป็นแชมป์เนี่ย มันก็เป็นแชมป์มันก็เป็นง่ายเนอะแต่ว่าจะแบบว่าครองแชมป์มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของความฟิตในเรื่องของความซ้อมอะไรอย่างเงี้ยการเป็นนักแสดงเนี่ยมัน คือความรับผิดชอบเฉพาะบทบาทการแสดงของเราการมาให้ตรงเวลาการท่องบทให้ได้แล้วก็ทำงานให้รู้เรื่องไปได้ด้วยดีในวันนั้นในความรับผิดชอบของเราที่เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ค่ะก็ไม่เพียงพัฒนาการแสดงนะคะ แต่ยังเป็นนางเอกอีกคนที่ไม่หยุดนิ่ง ต้องเรียกดรแอน สิเรียมแล้วนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเธอคนนี้ดูแลจิตใจตัวเองสมวัยค่ะ เรียนพุทธศาสตร์นะคะ ดุษฎีบัณฑิตสาขาพระพุทธศาสนา จนสำเร็จการศึกษานะเนี่ยคู่กับคุณกบนะคะ เรียนด้วยกันมา
ค่ะ
ก็ตอนนี้ดรคนเก่งอยากลองงานหลายด้าน แล้วก็ไม่คิดทิ้งวงการบันเทิงไทยที่แจ้งเกิดเธอมาค่ะ